สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง 10.10 แบบรูปของจำนวนบนตารางร้อยกันค่ะ เด็กๆ เราไปเริ่มเรียนกันเลย
เด็กๆ เราจะเรียนในบทที่ 10 จำนวนนับ 21 ถึง 100 ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนในบทนี้ ก็คือ 10.11 แบบรูปของจำนวนนับบนตารางร้อยค่ะ เรามาดูตารางร้อยของเราเลย ตารางร้อยก็จะมีจำนวน 1 ไปจนถึง 100 นั่นเอง เขาบอกว่าจากตารางร้อย เราสังเกตจำนวนที่อยู่ในสี่เหลี่ยม อย่างเช่น 12 13 14 15 16 17 เราดูมันคือจากซ้ายไปขวานะคะ ถ้าเป็นจากซ้ายไปขวา มันจะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ เด็กๆสังเกตทีละเท่าไหร่เอ่ย 12 แล้วเป็น 13 14 15 16 17 เพิ่มขึ้นทีละ 1 นั่นเอง ถ้าจากซ้ายไปขวาจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 แล้วถ้าจากขวาไปซ้ายล่ะคะ เอากลับมาจากขวา ก็คือ 17 16 15 14 13 12 ถ้าจากขวาไปซ้ายมันจะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อ เราดูจากตารางร้อยแล้ว เรามาพิจารณาเลข 65 66 67 68 69 และ 70 นะคะ เด็กๆ จากเมื่อสักครู่เราดูว่าถ้าจากซ้ายไปขวา 65 66 67 68 69 70 มันเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 นั่นเอง จากซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้นทีละ 1 และถ้าจากขวาไปซ้ายล่ะ ดู 70 เป็น 69 68 67 66 65 มันเป็นอย่างไรเอ่ย ลดลงนั่นเอง ก็จะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นั่นเองค่ะ เขาให้เราสังเกตจำนวนในตารางร้อย จำนวนจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกัน จะเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 จำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกัน ก็จะเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นั่นเอง แล้วคราวนี้เรามาดูจำนวน อย่างเช่น 30 ลงมาเป็น 40 ลงมาเป็น 50 ลงมาเป็น 60 และ 70 เด็กๆสังเกตไหมคะ จากบนลงล่าง เห็นแถวนี้ไหม 30 40 50 60 70 มันจากข้างบนลงข้างล่าง มันจะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เอ่ย ทีละ 10 นั่นเอง แล้วถ้าเราดูจากข้างล่างขึ้นบนล่ะคะ จาก 70 เป็น 60 50 40 30เด็กๆสังเกตแล้วมันเป็นอย่างไรเอ่ย เป็นแบบรูปของจำนวนที่เป็นอย่างไร ลดลงทีละเท่าไหร่เหมือนกันเลย ทีละ 10 นั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อ เด็กๆมาดูกันต่อ เขาให้เราพิจารณาแถวนี้จากบนลงล่างนั่นก็คือ 2 เป็น 12 เป็น 22 32 และ 42ครูเบลบอกแล้ว ถ้าจากบนลงล่าง มันจะเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราดูจากล่างขึ้นไปข้างบน จาก 42 เหลือเป็น 32 22 12 และ 2ครูเบลบอกแล้ว จากล่างขึ้นบน มันจะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นั่นเอง เด็กๆสังเกตจำนวนในตารางร้อย จำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกัน มันจะเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 และถ้าเป็นจำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกัน มันก็จะเป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นั่นเองค่ะ เรามาเขียนตัวเลขที่หายไปในแบบรูปกันดีกว่า อย่างเช่น ข้อแรก 52 53 และ 54เด็กๆดูในตารางร้อยของเราเลย เราจะเขียนอะไรต่อนะ มันคือจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะเด็กๆ จากซ้ายไปขวา มันคือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 54 จึงเป็น 55 56 57 ต่อด้วยที่เขากำหนดก็คือ 58 59 ซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้นทีละ 1มาดูข้อต่อไป 98 97 96 95 เอามาดูในตารางร้อยของเรา ดูสิคะ มันจาก ขวาไปซ้ายใช่ไหมคะ ขวาไปซ้ายมันก็คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น 94 93 92 นั่นเอง แล้วที่เขากำหนดมาคือ 91 เด็กๆดูในตารางร้อยของเราแล้วก็จะ ตอบได้แล้ว มาข้อต่อไปข้อที่ 3 แล้ว เด็กๆดูแถว 12 อยู่ไหนเอ่ย หา 12 แล้วเป็น 22 32 สุดท้ายที่เขาให้มาคือ 82 เด็กๆดูสิคะ จากตารางร้อยของเราสังเกตแล้วมัน ดูจากตรงไหน บนลงล่างใช่ไหมเอ่ย ถ้าบนลงล่าง มันคือ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 เราก็ดูแถวนี้ได้เลย เราก็เขียนต่อเลยค่ะ จะเป็น 42 52 62 และ 72 นั่นเอง มาดู ข้อต่อไปแถวที่ 4 แล้วนะ เขาเริ่มมา 8 แล้วก็ต่อเป็น 48 58 68 เลย เด็กๆสังเกตในตารางร้อยของเราว่ามันดูจากตรงไหน อ๋อ บนลงล่างอีกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าบนลงล่างก็คือ แบบของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10เราก็เขียนได้เลยดูตารางร้อยแล้วก็นำเลข ที่อยู่ในแถวเดียวกันมาเขียนเลยก็จะเป็น 18 28 38 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 แล้ว เด็กๆดู 12เริ่มจาก 12 แล้วดูเลขที่เขากำหนด แล้วมาเป็น 14 15 16 มันดูจากไหนเอ่ย จาก ซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ ก็เพิ่มขึ้นทีละ 1 นั่นเองก็จะได้เป็น ตัวเลขที่หายไปก็จะเป็น 13 แล้วต่อด้วย 14 15 16 เติมต่อก็คือ 17 18 แล้วก็ 19 นั่นเองค่ะ ต่อมาเด็กๆดู เขาเริ่มจาก 99เด็กๆไปดูในตารางร้อยแถว 99 แล้วเป็น 89 79 เราดูแล้วมันคือจากล่างขึ้นบนใช่ไหมคะ มันจึงเป็นการเพิ่มหรือการลดเอ่ย การลดนั่นเอง ลดลงทีละ 10เด็กๆก็ดูแถวนี้ได้เลย เราก็จะเติม 69 59 49 39 29 ตามลำดับค่ะ ต่อมา เขาให้ แถวเด็กๆดู 40 แล้ว เหลือเป็น 39 38 มันคือ จากขวาไปซ้าย ถ้าขวาไปซ้ายก็จะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นั่นเอง ก็เราก็ดูในแถวนี้เลย เราก็จะเติมได้ว่า 37 36 35 34 33 แล้วข้อสุดท้ายแล้ว เริ่มที่ 73 เด็กๆหาตัวเลข 73 73 แล้วเป็น 63 แนวไหนนะแล้วเป็น 53 43 33 อ๋อ มันจากล่างขึ้นบนใช่ไหมคะ เราก็ดูในแถวเดียวกันเลย จากล่างขึ้นบนมันก็เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 10 เด็กๆดูแถวเดียวกันมันก็จะได้เป็น 23 13 แล้วก็ 3 ตามลำดับนั่นเองค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจ เขาบอกว่ารูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย ให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง เด็กๆดู เขากำหนด 46 และ 48 มา และเขาให้เด็กๆหาจำนวนที่หายไป เด็กๆสังเกตมันจากอะไรคะ ซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ ซ้ายไปขวาก็คือแบบของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 ตรงนี้จึงเป็น 44 45 46 ตรงนี้ก็จะต้องเป็น 47 นั่นเอง หรือเราจะดูจากขวาไปซ้ายก็ได้ เพราะเขาเริ่ม 48 มาให้เรา ต่อไปมันก็จะต้องเป็นลดลงใช่ไหมคะ จากขวาไปซ้ายก็ 47 46 45 44 เด็กๆก็จะดูได้ 2 รูปแบบเลย ต่อมาครั้งนี้ 46 แล้วมันมีแถวลงล่าง ถ้าจากบนลงล่างมันก็คือการเพิ่มทีละ 10 46 ก็ต่อด้วย 56 66 76 แล้วก็ 86 ที่เขากำหนดมาค่ะ ต่อไปเขาให้ 45 มา เราก็ดูจากทางซ้ายไปขวาก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 1 45 แล้วเป็น 46 47 48 แล้วก็ 49 อีกหนึ่งแถวก็คือเขาให้ดูบนลงล่างอีกแล้ว บนลงล่างก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 10 จาก 9 ก็จะเป็น 19 29 39 นั่นเองค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้จากเรื่องตารางร้อยนั่นก็คือจำนวนจากซ้ายไปขวาในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 ซ้ายไปขวาเพิ่มขึ้นทีละ 1 ต่อมาจำนวนจากขวาไปซ้ายในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 1 ถ้าเราดูจากขวาไปซ้ายก็คือลดลงทีละ 1 ต่อไปอีกก็คือจำนวนจากบนลงล่างในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 ถ้าเด็กๆดูจากตารางร้อย ถ้าบนลงล่างก็เพิ่มขึ้นทีละ 10 และข้อสุดท้ายก็คือจำนวนจากล่างขึ้นบนในแนวเดียวกัน เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 10 นั่นเองค่ะ
เรียนกันแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดที่ 10.11 จะอยู่ในหน้าที่ 67 นะคะ แบบรูปของจำนวนบนตารางร้อยนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้เราเติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเติมคำตอบ อย่างตัวอย่างเด็กๆดูนะคะ เราดูเลยแถว 34 35 36 และเขาให้เราหาตัวเลขที่หายไปใช่ไหมคะ เราก็ดูจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจากซ้ายไปขวา มันจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 นั่นเอง ดังนั้นก็จะเป็น 37 38 และ 39 นั่นเอง เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 ค่ะ ต่อมาดูกันต่อ ดูแถวเลยนะคะ 68 67 66 เขาให้หาตัวเลขที่หายไป จำได้ไหมคะ ถ้าเราดูจากขวามาซ้าย มันคือ ลดลงใช่ไหม เด็กๆดู 68 แล้วเหลือ 67 ลดลง 1 ดังนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือ 65 64 63 นั่นเองนะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 เด็กๆก็เติมลงในช่องว่างด้วย ครูเบียร์ให้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ แถว 86 85 84 แล้วเด็กๆจะต้องหาตัวเลขที่หายไป เรามาดู เด็กๆสังเกต 86 แล้วมันเหลือ 85 เหลือ 84 มันลดลงหรือเพิ่มขึ้นเอ่ย ลดลงนั่นเอง เราก็ไปดูแถวนั้นเลย ดูจาก ขวามาซ้ายด้วยก็คือจะได้เป็น 83 82 และ 81 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 1 นั่นเองค่ะ แล้วต่อไป 55 เป็น 56 57 เด็กๆดูแล้ว ดูจากในตารางร้อยแล้ว มันดูจากซ้ายไปขวาด้วยใช่ไหมคะ มันก็คือการเพิ่มทีละ 1 ดังนั้น ตัวเลขที่หายไปก็คือ 58 59 แล้วก็ 60 ค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 1อีกข้อหนึ่งเด็กๆทำเองกันเลย ดูจากตารางร้อยให้ดีๆนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ในหน้า 68 เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเติมคำตอบค่ะ อย่างตัวอย่างเด็กๆดู 11 เป็น 21 เป็น 31 เด็กๆดูแถวนั้นเลยในตารางร้อย มันดูจากข้างบนลงล่างใช่ไหมคะ ถ้าบนลงล่างมันจะเป็นการเพิ่มทีละ 10 ดังนั้นตัวเลขที่หายไปเด็กๆก็ดูแถวนั้นได้เลย จะเป็น 41 51 และก็ 61 ค่ะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 10 ถ้าดูจากบนลงล่างเพิ่มขึ้นทีละ 10 เอามาดูต่อมา ดูแถว 60 50 40 เด็กๆเห็นตัวเลขแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันลดลงแต่เราดูแถวนั้นเลยเราดูจากล่างขึ้นบนมันก็ลดลงทีละ10ดังนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือ30 20แล้วก็10นั่นเองค่ะ มาดูในแบบฝึกหัดของเรา แถว5 15 25ตัวเลขที่หายไปคืออะไรนะเราดูจากบนลงล่างมันเพิ่มทีละ10ใช่ไหมคะก็คือ35 45 55นั่นเอง เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ10เด็กๆก็เติมลงในช่องว่างเลย ต่อไปดูแถว98เป็น88 78มันดูจากล่างขึ้นบนใช่ไหมเด็กๆล่างขึ้นบนก็คือลดลงทีละ10ดังนั้นตัวเลขที่หายไปก็คือ68 58 48เราก็เติมด้วยว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ10อีกหนึ่งข้อเด็กๆทำเองนะคะ ดูดีๆด้วย และหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะนั่นก็คือหน้าที่69ข้อ3รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อยเติมตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องเลย อย่างเช่นข้อแรกเขาให้4เรามาตัวแรกเด็กๆถ้าดูจากบนลงล่างมันก็คือเพิ่มขึ้นทีละ10ใช่ไหม จาก4เพิ่มอีก10ก็เป็น14แถวเดียวกันเลย แล้วเราดูพอได้14แล้วใช่ไหมคะ มันดูจาก ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาก็เพิ่มขึ้นทีละ1ก็จะได้เป็น15 16 17นั่นเอง เด็กๆดูดีๆในทุกๆข้อนะคะมันคือส่วนหนึ่งของตารางร้อยเด็กๆสามารถดูตารางร้อยช่วยได้ค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานจนครบนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ